ตาสวยมากค่ะ ชอบมากๆ คุณหมอเก่งมากค่ะ ใครจะไปรู้คะว่าการทำตาสองชั้น มันลดเวลาการแต่งหน้าเราไปได้เยอะเลย ก่อนทำตาสองชั้นนะคะ เชอเบียเป็นคนที่ตาเล็กอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ชั้นตาหลบใน แล้วก็ไม่เท่ากันทั้งสองข้างด้วยค่ะ ตอนที่เข้ามาปรึกษาคุณหมอตอนแรกนะคะ ก็คือจะบอกก่อนว่าคือทำเราจะได้ประมาณไหน เราปรึกษาคุณหมอได้ทุกข้อสงสัยอย่างคุณหมอแบบละเอียดมากๆ จะปรับให้ดีที่สุด ให้เข้ากับรูปหน้าเราที่สุดค่ะ ตาสองชั้นครบสองเดือนแล้วค่ะ ตาสวยมากค่ะ ชอบมากๆ คุณหมอเก่งมาก ประทับใจคุณหมอมากๆเลยค่ะ ก็คือแบบเพื่อนทักเฮ้ยตาสวยนะที่เรารู้สึกแบบดีใจอะที่ได้ทำสิ่งที่เราบกพร่องมาแล้ว แล้วเราประทับใจแล้วเพื่อนก็ประทับใจด้วยว่าเฮ้ยทำไมแบบไม่ทำตั้งนานแล้วบอกแล้วว่าแบบเห็นไหมสวยหวาน
Dermaster.